พูดถึงในไอจีรถเบนซ์ที่มีลูกโป่งห้อยอะไรอย่างงี้
ค่ะ เรื่องนี้ตลกมาก เออ ดูแล้วมันก็ตลกดี คือลงไปเนี่ยก็ขอโทษมาก ๆ เลยนะคะ ที่ลงแล้วมันทำให้คนอื่นแบบมโนได้ไปไกลมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ แล้วน้องตั๊กคนที่โมแท็กในรูปเนี่ย ให้ทายว่าเขาซื้ออะไรให้โม ลูกโป่งค่ะ
<chuckles> เออตอนแรกหลายคนงงว่าแบบเอ้ยเขาทุ่มขนาดนั้นซื้อเบนซ์ให้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใจเย็นก่อน คนเราจะมาซื้อรถให้กันง่าย ๆ ไม่ได้
เออ
โมก็มีรถของโม แล้วรถคันนั้นก็ไม่ใช่รถของตั๊กด้วย <chuckles>
อ่า
เป็นรถของเพื่อนผู้หญิงโมเองค่ะ เป็นรถของยิปซีเพื่อนผู้หญิงโมค่ะ
เออเออเออพอมีข่าวออกไปว่าเขาซื้อให้ได้คุยกับเขาบ้างไหมคะ
ก็ตลกขำกันมาก ขำกันแบบขำท้องแข็งเลยอะ น้องตั๊กก็แบบเฮ้ยพี่โมงานเข้า งานเข้าน้องแล้วว่ะ <chuckles>
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
คนก็เลยสงสัยว่าเราแบบอุ้ยชอบสาวหล่อแล้วสาวหล่อทุ่มให้ขนาดนี้
อ๋อ ไม่ค่ะน้องเอ๊ยน้องเด็กกว่าโมเยอะเลยค่ะหลายปีมากก็เป็นน้องที่น่ารักค่ะอยู่เชียงใหม่คือโมจะมีเพื่อนค่อนข้างเยอะมีรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไปไหนมาไหนกันเป็นกลุ่มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีว่าเพื่อนผู้หญิงของโมเนี่ยเขาก็จะมีแฟนเป็นสาวหล่อแล้วสาวหล่อเองเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นวันเกิดโมแล้วเขาก็ไม่รู้จะให้อะไรดีของเขิงอะไรเขาก็คงคิดไม่ออกอะค่ะเขาเลยให้ลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังโมก็เอามาเจาะเล่นให้มันแบบกระจายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้คิดไหมคะว่าพอลงแล้วคนจะต้องคิดว่าแบบเขาทุ่มซื้อรถให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่เลยคือตอนแรกที่โมลงไปเนี่ยโมไม่คิดอะไรเลยนะคือเห็นว่าด้วยความที่ลูกโป่งเนี่ยมันเอาเข้าไปในรถไม่ได้ตอนที่เขามารับโมไปสนามบินอันนี้คือไม่ใช่น้องตั๊กมารับด้วยนะคะเป็นเพื่อนผู้หญิงโมที่ชื่อยิปซีอะค่ะมารับแต่ว่าโมเนี่ยต้องเอาลูกโป่งเนี้ยโมอยากจะเอาไปเจาะเล่นน่ะแล้วทีนี้มันเอาเข้ารถไม่ได้
อืม เออ อืม
มันก็เลยต้องเอาออกไปนอกรถแล้วก็ขับไปทางอย่างนั้นแล้วโมก็รู้สึกแบบเฮ้ยเออมันเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเขาเรียกอะไรขบวน เขาเรียกว่ารถเหมือนงานแต่งงานฝรั่งอะค่ะ
งานแต่งงานเออ
งานแต่งงานฝรั่งที่แบบมีลูกโป่งมีกระป๋องห้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วโมรู้สึกแบบเฮ้ยสวยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายรูปลงแล้วก็บังเอิญก็ดันไปแท็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็จริงๆแล้วก็โมก็แท็กทุกคนอะนะคะในหลายๆคนที่แบบ จัดวันเกิดให้โมหรือว่าซื้ออะไรให้โมอะไรอย่างเงี้ยโมจะแท็กทุกคนแล้วพอดีพอโมแท็กไปประเด็นได้ไม่ได้ไปอยู่ที่ลูกโป่งเลยประเด็นไปอยู่ที่รถ
เออ
แต่ถ้าสังเกตดีๆ คือจะรู้ว่ารถไม่ใช่รถใหม่อะค่ะ
เออเออ
ไม่มีซื้อให้กันอย่างงี้อยู่แล้ว
มันก็
จริงๆน้องตั๊กเนี่ยเขามีท่าทางจีบ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
<chuckles>
ไม่มีเลยค่ะแล้วก็
เออ
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องเขามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่ว่ามาเห็นข่าวนี้แล้วมาเข้าใจผิดนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะน้องก็น่ารักค่ะน้องเป็นน้องที่
เออ
เห็นน้องเขาลงรูปคู่เราก็แคปชั่นว่าอุ้ยสวยอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมากๆใช่ <chuckles> น้องก็เป็นคนตลกอะน้องเป็นคนฮามากอะไรอย่างเงี้ยน้องยังเด็กอยู่เลยค่ะ
อืมมันก็มีคนมโนไปแล้วว่าเออทำไมมีความรัก่ครั้งใหม่เร็วจังอะไรอย่างงี้
ค่ะ ใช เออก็จริงๆแล้วถ้าเรียบเรียงคำพูดหรือว่าดูจากสัมภาษณ์เก่าๆโมจริงๆแล้วจะเห็นความเป็นไปได้ในการที่จะมีความรักครั้งใหม่ในตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้น้อยมากค่ะ
อืม
ก็อยากจะให้แบบทบทวนถึงไอ้สิ่งที่โมพูดต่างๆนานาที่ผ่านมาด้วยว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็อย่าเพิ่งคิดมากเกินแบบเกินสิ่งที่โมพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นแหละ
อืม อืม อ่า
<chuckles>
จริงๆมีหนุ่มเขามาจีบบ้างไหมคะช่วงนี้
ตลก ก็ ถ้าเป็นหมาหยอกไก่อะไรอย่างงี้มันก็คงมีแหละมั้งแต่ว่าโมไม่นับว่าเขาเข้ามาจีบค่ะ
อ่า อ่าก็คือมาแซว
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเราได้มีคุยไหมคะหรือว่าไม่ได้สนใจเลย
โมคุยเป็นเพื่อนหมดเลยอะค่ะโมขอสร้างกำแพงป้องกันตัวเองไว้ก่อน
ๆอืม
เพราะว่าโมยังไม่พร้อมจริงๆก็อย่างที่บอกไปเมื่อวันก่อนนะคะว่าเราให้โมรักษาใจตัวเองให้เข้มแข็งก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ส่วนมากหนุ่มๆเขาจะเข้ามายังไงคะ
ส่วนใหญ่เข้ามายังไงเหรอคะเข้ามาแซวอะค่ะ
อืม
แซวแบบ หยอดแยมอะ
อืม
หยอดๆไปอะแบบเผื่อฟลุกอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะซึ่งโมไม่นับอะค่ะ
เผื่อได้เออ เออ
ส่วนมากเป็นในวงการนอกวงการ
มีในวงการนอกวงการค่ะ
อ่า
มันโอเคขึ้นหรือยังคะตอนนี้สภาพจิตใจ
สภาพจิตใจเราดีขึ้นมากเลยค่ะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
อืม
ก็แข็งแรงขึ้นมาในระดับแบบโอ้ยดีขึ้นเลยนะหลายสักแบบจากเมื่อก่อนที่แข็งแรงได้แค่20% 30%ตอนนี้โมว่าโม 50%แล้ว
อืม
ค่ะ
ยังคง
ซึ่งมันก็ยังเหลืออีกตั้งครึ่งทางนะกว่าโมจะแบบดูแลตัวเองได้หรือว่าอยู่คนเดียวได้โดยที่แบบเออโอเคอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ อืมแล้วก็ยังเข็ดกับเรื่องเก่าๆไหมคะ
เข็ดค่ะ
เข็ดเลย
เข็ดค่ะชัดเจนเลยค่ะเข็ดค่ะ
เออต่อไปถ้าจะมีใหม่หรือว่าจะ ไปเกินเลยขนาดนั้นเราจะต้องคิดต้องคิดให้มากกว่าเดิม
ต่อไป <laughs> เกินเลย ต่อไปถ้าจะมีใหม่หรือจะมีเก่าก็ตามก็ขอ ให้เป็นคริสเตียนดีกว่าค่ะเราจะได้คุยกันรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็เข็มทิศชีวิตเรามันจะได้สอดคล้องกันในการตัดสินใจการแก้ปัญหาหรือว่าจุดประสงค์ของเป้าหมายชีวิตคู่อะไรเงี้ยเราจะได้สอดคล้องกันค่ะ
อืม อืม อืม
จะต้องดูใจอะไรกันนานมากกว่าเดิมไหมคะถ้ามีคนใหม่
จริงๆโมไม่อยากเริ่มต้นกับใครใหม่เลยอ่ะมันจะต้องมาทำความรู้จักศึกษาอะไรกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยโมตอนนี้โมเลยยังแน่นิ่งอะค่ะนอนแน่นิ่งเลยค่ะเรื่องพวกนี้โมก็ขออยู่สดๆสวยๆไปแล้วกัน หลายๆคนก็อยากจะให้โมอยู่ในโหมดนี้นะคะจะได้แบบมีกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เข้าโหมดนี้แล้วนะคะ